สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันในค่ำคืนนี้ของวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้เราได้คุยกันเต็มอิ่มนะครับกับการวิเคราะห์เรื่องของ Yamaha กับปัญหาต่างๆกับเส้นทางอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นกับทีมนี้นะฮะว่าจะมีโอกาสชิงความได้เปรียบเหมือนเดิมอยู่ไหมหลังจากที่ผ่านการแข่งขันไปทั้งหมดแล้ว สี่ สนามในปีนี้แต่วันนี้ผมจะมามองโดยรวมนะครับทุกคนผมจะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงนักแข่งแต่ละคนว่าหลังจากเสร็จสิ้นไปสี่สนามเนี่ยมันมีใครที่ฟอร์มเป็นยังไงใครฟอร์มคงที่ไม่คงที่อะไรยังไงกันบ้างแล้วก็รูปแบบของอ่าการต่อสู้ที่ยังเหลืออีกอยู่สิบสนามเนี่ย มันน่าจะมีแนวทางเป็นไปในทิศทางยังไงกันบ้างนะฮะโอเค เดี๋ยวจะมาว่ากันที่ในส่วนของอันดับก่อนนะฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับนักบิดหมายเลข ยี่สิบ ของ Yamaha เอส อาร์ ที ยังคงเป็นผู้นำคะแนนสูงสุดอยู่ในตอนนี้ตามมาด้วยอันดับสองนะครับอังเดรโดวิโซโซนักบิดหมายเลข ศูนย์สี่ ของดูคาติ แล้วก็อันดับที่สามมาร์ค วิยาเลสนะครับจาก Yamaha โรงงาน ส่วนอันดับที่สี่นะครับก็ร้อนแรงเหลือเกินนะน้องใหม่แบรดบินเดอร์จาก เค ที เอ็ม โรงงานตามมาด้วยอันดับที่ห้านะครับพ่อหมอวาเลนติโน รอสซี่นี่ก็คือห้าอันดับแต่คะแนนมันก็คู่คี่สูสีกันนะเพราะว่าผ่านไปสี่สนาม แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกคนว่าสี่สนามที่ผ่านมานี้เนี่ย ผมมองไม่เห็นเลยว่ามีนักแข่งคนไหนที่ฟอร์มการขับ ผลงานคงที่ที่สุด พูดโดยรวมเลยนะครับวิเคราะห์แบบกว้างๆเลยเนี่ยแค่สี่สนามเนี่ยยังไม่มีใครคงที่เลย แม้กระทั่งคนที่ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหนี่โอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกในปีนี้ก็สูงกว่าทุกคนละมั้งหรือเปล่านะครับอย่างแฟบ แฟบเองเนี่ยก็ทำผลงานได้แกว่งนะครับผลงานอันดับได้สวิง คือยืนหนึ่งมาสองสนามอ่าสอง race สองสนามแหละที่เคเรสเนี่ยสองสอง race กลายเป็นว่าอีกสองสนามต่อมาคือยืนเจ็ดยืนแปดเห็นไหมครับคือแกว่งลงมาหลายอันดับเหลือเกิน ใครอีกคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งโดวิโซโซนะครับที่มองว่าร้อนแรงมากในฤดูในสนามที่ผ่านมาเนี่ย นะแต่อย่าลืมนะครับว่า โดวิโซโซเนี่ยถือว่าได้เป็นเต็งหนึ่งของเบอร์โนเซอร์กิตเลยนะครับที่เช็คสนามก่อนหน้านี้เนี่ย แต่กลายเป็นเขาเข้าที่สิบเอ็ด เอาเข้าไปสิ แล้วก็มาที่ Red Bull Ring เนี่ยถึงมาทวงความยิ่งใหญ่มาเขาเรียกว่า พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งได้เห็นไหม ก่อนหน้านั้นก็อันดับยังทรงๆไม่จะขึ้นโพเดียมได้ ก็ยังไม่คงที่แหละเอาง่ายๆ มาฟริก บี อาร์ เอส ยืนสองมาสอง race ซ้อน แต่สอง race หลังต่อมานี่ก็คือยืนอันดับที่สิบยืนอันดับที่สิบ สิบสองหรือสิบสี่อ่ะเห็นไหมสิบสี่ มันแกว่งพอสมควรในเดียวนะครับไม่ว่าจะทีมไหนก็ตาม แบดบินเดอร์เป็นไง แบดบินเดอร์อาจจะมองว่าร้อนแรงนะครับก็คือสนามเบอร์โนคว้าชัยอย่างยิ่งใหญ่หักปากกาเซียนคว่ำตัวเต็งหลายคน สนามที่ผ่านมาก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับกับการจบอันดับที่สี่แต่ก่อนหน้านั้นสองสนามแรกก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยยังโอ้โหนะ ยังไม่ไม่ดีเอาซะเลยทำนองนั้นดีกว่า ก็เห็นถึงความไม่แน่นอนของ เค ที เอ็ม มีใครอีกนะครับคนที่ฟอร์มกำลังจะมาดีๆอย่างเงี้ย แบรดเอ่อไม่ใช่ขออภัย นักบิดหมายเลขหกสิบสามของพราแมกดูคาตินะครับฟรานเชสโกบัญญาญาอย่างเงี้ยพอฟอร์มจะดีเสร็จปุ๊บก็เอา ล้มไปอีก หรือใครอีกนะครับฟรังโกมอร์บิเดลี่อีกคนหนึ่งที่กำลังจะมาดีก็เจอพิษสงของการเกิดอุบัติเหตุก็ล้มไป โอ้โหแบบนี้ มันมองยากกันนะจริงๆว่าตกลงแล้วมันดีจริงกันแน่หรือเปล่าสี่สนามที่ผ่านมา ผมก็เลยเข้าใจว่าคนที่ฟอร์มน่าจะคงที่ที่สุดก็คือพ่อหมอวาเลนติโน รอสซี่ แต่มันไปคงที่อยู่กับอันดับที่ไม่ได้ดีงามมากมายนักทุกคนพอจะเข้าใจไหมครับว่าประมาณว่าพ่อหมอเนี่ยยืนอันดับที่ห้าในสองสนามติด แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ยืนอันดับที่สามแล้วก็สนามแรก รถพัง ก็ก็เลยมองว่าถ้าเรื่องความแกว่งนะฮะความแกว่งเนี่ยใครแกว่งน้อยสุดผมว่าเป็นเป็นพ่อหมอคือก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ไงอยู่อยู่ในอันดับที่ที่พอได้ลุ้นโพเดียมคือบางคนสนามนี้มาดีดีนะครับอ่าสนามต่อไปเนี่ยโอ้โหไม่รู้หายไปไหน หรือบางคนสนามนี้ไม่เห็นเลยนะครับไม่รู้ qualify อะไรมาก็ไม่ดีแต่สนาม ต่อมาโผล่มาดี เนี่ยเวียนกันไปเวียนกันมาอยู่ สถานการณ์แบบนี้มองในมุมบวกก็คือมันเป็นผลดีตรงที่ว่า มันเกิดความไม่ซ้ำซากไม่จำเจนักแข่งทุกคนในบรรดา หกเจ็ด คนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนมือกันขึ้นโพเดียม ผมย้ำว่าทุกโพเดียมเลยนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยมีโอกาสที่จะสลับสับเปลี่ยนนะครับเออแลกกันขึ้นโพเดียมกันอย่างสนุกสนานตรงนี้ ในวันที่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปในวันที่การแข่งขันน้อยลง นะฮะจากยี่สิบเหลือสิบสามเอาเหลือสิบสี่สนามอย่างเงี้ย จากวันที่เคยมีนักแข่งหมายเลขเก้าสิบสามอย่างมาร์ค มาเกซเนี่ยอยู่ในสนาม เมื่อไม่มีแชมป์โลกคนนี้ทุกคนก็พยายามที่จะ แย่งชิงความได้เปรียบกันในการแย่งชิงเสร็จปุ๊บก็คือบางทีบางครั้งก็พลาดพลั้ง ตัวเองก็พลาดปุ๊บก็ไปทำให้คนอื่นพลาดบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เลยเดายากเหลือเกินนะครับเดายากเหลือเกินในตอนแรกนี่ผมคิดว่าคนที่ผมพูดถึงเรื่องทีมก่อนดีกว่าได้คุยกับหลายๆคนนะฮะว่าเอ๊ะทำไมเหมือนซูซูกิจะดีมากนะถ้าเกิดว่าพูดถึงของตัวแข่งตัวรถการ test อะไรยังไงก็แล้วแต่คือดีมาตลอดไม่ได้ว่าหวือหวามากมายอะไรแต่ยอมรับว่าดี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 เลยอ่ะทีมอื่นเนี่ยจะมีขึ้นบ้างลงบ้างไงขึ้นก็ขึ้นสุดเลยพอลงก็ลงแบบน่าตกใจอย่างเงี้ยอย่างเหมือนอย่าง Yamaha แบบเนี้ย นะแต่ซูซูกิก็ประสบปัญหานะครับก็คือไม่คงที่อยู่ดีอเล็กลินก็เห็นไหมหลังจากพลาดล้มไปเสร็จปุ๊บไม่ไม่มีคะแนนกลับมาได้ที่สี่ในที่เบอร์โนแล้วก็กลับมาที่นี่ไปพลาดล้มแบบน่าเสียดายแทนที่จะได้ยืนโพเดียมแบบหล่อๆไปแล้ว อย่างจอห์นเมียแบบนี้จอห์นเมีย นี่คือครั้งแรกที่ขึ้นโพเดียมในชีวิตเลยใน premier class ของเขา นะฮะในเรดบูลลิง race แรกเนี่ยอันดับที่สองใช่ไหมก่อนหน้านั้นก็ไปพลาดล้มเองบ้างแล้วก็ไปโดนคนอื่นทำให้ล้มอ่ะคนอื่นล้มตัดหน้าอ่าเลโกน่าล้มตัดหน้า นี่แหละ คือจะดีก็ดีไม่สุด ทีนี้พูดถึงเรื่องของถ้ามันเกิดว่ามันเป็นฟอร์มออกมาแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่ไม่ได้แข่ง ยังไม่ได้ลงแข่งยังไม่ได้มีคะแนนสักแต้มอย่างตัวเต็งอย่างมาร์คมาเกซเนี่ย โอเคล่ะก็คงจะพอหายใจหายคอได้คล่องขึ้นอยู่แม้ว่าโอกาสที่จะป้องกันแชมป์เนี่ยมันก็น้อยอยู่เหมือนกันแหละน้อยยอมรับว่าน้อย แต่การที่แต่ละคนไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวหลักตัวรองทั้ง ม้ามืดทั้งเด็กใหม่เด็กเก่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันสร้างผลงานสร้างอันดับที่ดีๆได้เนี่ยแน่นอนมันก็จะส่งผลดีกับมาร์คมาเกซที่นอนดูการแข่งขันอยู่ที่บ้านเพื่อพักฟื้นอยู่ตอนนี้ประมาณนั้นใช่ไหมครับ แล้วถ้าลองมาวิเคราะห์ถึง character สนามเนี่ยมันมีอยู่สามสนามนะครับที่จะแข่งกันคือถ้าแข่งสามสนามนี่เสร็จปุ๊บจะเสร็จสิ้นทั้งหมดห้า race หรือห้าสนามนะฮะสามสนามที่ว่าก็คือ K Race อ่าเบอร์โนแล้วก็ Red Bull Ring สามสนามจะมี character ที่ใกล้เคียงกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นสนามที่มีทางตรงค่อนข้างสั้น ก็คือประมาณหกร้อยกว่าเมตร หกร้อยกว่าเมตรเนี่ยมันจะบิด top speed อยู่ประมาณสักตีไว้สามร้อย บวกลบนิดนึง ก็ไม่ไม่หายไม่ขาดไม่เกินจากนี้สักเท่าไหร่ใช่ไหมครับอ่าจะมีทางตรงแค่ K Race ก็ประมาณหกร้อยสามสิบเมตรใช่ไหมฮะ ก็เหมือนกันที่ที่ที่เรดบูลลิงก็ไม่เยอะ แต่มันก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ K Race เนี่ยก็จะเป็นทางตรงที่ไม่ยาวก็จริงแต่จะมีโค้งที่สลับ อาศัยการพลิกรถ อ่าฮะ บางทีอาจจะเข้าทางสูบเรียงก็อย่างที่เราได้เห็นผลงานกันไป ไม่ได้มี ทางที่จะต้องขึ้นเนินดันเนินหรือว่าอาศัยพละกำลังเครื่องยนต์ในรอบต้นหรือจะ set up เบรกได้ยุ่งยากอะไรอย่างนี้ แต่กลายเป็นสองสนามหลังแล้วสนามที่สามที่สี่ที่ห้าที่มันเกิดขึ้นกับเบอร์โนและ เรดบูลริงเนี่ย character ก็จะหกร้อยกว่าเมตรเหมือนกันนะฮะแต่จะเปลี่ยนไปคือลงเนินแล้วก็เบรกลึกอ่ายกลึกเบรกหนักอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ เสร็จสิ้นจาก Red Bull Ring ไปก็จะกลายเป็นสนามยุคเก่าที่ความยาวแค่ห้าร้อยกว่าเมตร นะครับห้าร้อยกว่าเมตรก็ยังไงล่ะ เป็น character ที่ track แคบๆแต่ก็จะมีโค้งที่ต่อเนื่องอาจจะไม่ได้ดันเนิน เห็นไหมฮะว่าเจ็ดสนามหรือว่าครึ่งทางของฤดูกาลนี้เนี่ย ก็จะเข้าเข้าทางทุกสูบเลยไม่ว่าจะเป็นสูบเรียงสูบวี คือจะไปบอกว่าเอ๊ะดอน่าไปเอื้อให้ทีมนั้นทีมนี้ผมก็มองว่าคงไม่ใช่สักเท่าไหร่นะผมว่าเขาจัดสรรมาได้ถูกต้องแล้วล่ะ บางทีถ้าเกิดว่าสูบเรียงอย่าง Yamaha เนี่ย อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเสียเปรียบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใน สาม race สี่ race หรือว่าห้า race ที่จะจบสิ้นในเรดบูลริงในสุดสัปดาห์นี้เนี่ย อาจจะกลับมาตีตื้นที่มิซาโน่หรือเปล่าด้วย character สนามที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมฮะว่าโค้งค่อนข้างเยอะนะครับทางตรงสั้นๆไม่ต้องดันนงดันเนินอะไรให้มันมากมายเนี่ย เจ็ดสนามมันจะออกมายังไงกับสิ่งที่เราคุยกันไปในต้นคลิปว่ายังไม่มีใครคงที่ เออหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคนที่คงที่สุดน่าจะเป็นโดวิหรือเปล่าถ้าเสร็จสิ้นสนามนี้ไป หรืออย่าง เค ที เอ็ม อย่างเงี้ยมองว่าคงที่ไหม ผมวิพากษ์วิจารณ์ถึงซูซูกิไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าตัวแข่งดีมากแต่นักแข่งก็พลาดเองพลาดเพราะตัวเองหรือจะพลาดเพราะคนอื่นนั่นก็คือพลาด นะฮะก็คือไม่มีคะแนนน่ะ เค ที เอ็ม เหมือนกัน ในวันที่พวกเขามาดีมากในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการ set up ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังเครื่องยนต์ในอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เนี่ย นักแข่งมือหนึ่งอย่างพอล เอสปาร์กาโรมีโอกาสที่จะทำผลงานถึงโพเดียมเลยทีเดียวนะครับในสองสนามซ้อนเนี่ยกลับกลายเป็นพลาดไปอย่างน่าเสียดาย พลาดเพราะใครล่ะฮะจะบอกว่าพลาดเพราะคนอื่นมันก็ไม่น่าจะใช่สักเท่าไหร่ นี่ให้คือเหมือนดีไงแต่ยังดีไม่สุดอ่ะ เออเนี่ยผมผมก็เลย เลยมองว่าโอ้ทำไมสถานการณ์มันสวิงไปสวิงมาแบบนี้ผมก็เลยให้พ่อหมอแล้วกันที่ฟอร์มคงที่ที่สุด เออแต่อันดับแกอาจอาจจะไม่ได้อยู่ในอันดับที่มันมันมันดีงามมากมายถ้าแกไปคงที่ในอันดับสามอันดับสี่อะไรก็ว่าไปอย่างใช่ไหมครับแต่แกก็ยืนห้ายืนห้าแล้วก็ยืนสามแล้วก็รถพังไป นะฮะโอเคนะครับมาตามต่อกันนะที่ผมวิเคราะห์นักแข่งในหัวแถวห้าคนหกคนแรกๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุกทีมเลยนะครับ อ่าดูคาติก็ยังผีเข้าผีออกอยู่เหมือนกัน Yamaha ก็เหมือนกัน Yamaha ก็ยังวืดไปวืดมาอยู่ หรือแม้กระทั่ง เค ที เอ็ม อย่างเงี้ยดีก็ดีไม่สุดกันอะไรประมาณนี้ซูซูกิก็เหมือนกัน ได้ตรงนี้มาก็ไปเสียอีกตรงนึงอย่างนี้ ต้องมาดูว่าถ้าเสร็จสิ้นจากครึ่งหลังอ่าครึ่งแรกไปเนี่ยก็คือที่มิซาโน่ในตอนนี้มันจะต่อกันเลยนะครับทุกคนย้ำว่าต่อกันคือวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้ก็จะไป race สองของ Red Bull Ring ที่ออสเตรียหลังจากนั้นก็จะต่อยาวที่มิซาโน่ที่อิตาลีเนี่ยสองสองสนามซ้อนกันไปเลย เสร็จสิ้นครึ่งฤดูกาลเนี่ยเจ็ดสนามปุ๊บเนี่ยเออมันมันมันจะออกมาแบบไหนในตอนนี้เราอาจจะมองว่าแฟบเนี่ยยังคงประคับประคองอยู่ได้ ชนะมาสองแล้วก็ยืนเจ็ดยืนยืนแปดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแฟบยังคงฟอร์มยังคงเป็นอยู่แบบนี้ใน race ที่สองที่ออสเตรียเนี่ย แล้วโดวิซิโอโซก็มาแบบนี้หรือแม้กระทั่ง ม้ามืดอย่าง เค ที เอ็ม ก็มาแบบนี้นะฮะเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นว่าสถานการณ์มันก็อาจจะเปลี่ยนไป บางทีเราอาจจะเดาแชมป์เนี่ยได้ยากเย็นซะเหลือเกินนะฮะกับแค่สิบอ่าเหลืออีกสิบ สิบ race สิบสนามเนี่ยที่จะที่จะกำลังจะเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาร์ค มาเกซกลับมาในมิโซโนที่อิตาลีได้ในเดือนหน้าเนี่ย จะกลายเป็นสถานการณ์มันก็อาจจะเป็นไปอีกในรูปแบบหนึ่ง มาเกซก็อาจจะทำให้รูปแบบเกมมันเปลี่ยนไปก็ได้ คือการที่เขาหายไปเนี่ยมันทำให้คนหนึ่งเด่นขึ้นมาอาจไม่ใช่คนหนึ่งหลายคนเด่นขึ้นมาแต่ถ้าการที่เขากลับมาเนี่ยอาจจะทำให้บางคนที่เคยเด่นอยู่ในตอนนี้รัศมีตกหรือว่ากลบลงไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับนี่คือความสนุกของ MotoGP ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยปกตินักกับโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ในส่วนของนักแข่งก็บาดเจ็บกันเยอะเลยทำให้ ฟอร์มการขับของพวกเขาเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาเพราะอาการบาดเจ็บด้วย นะฮะโอเคนะครับก็คลิปที่แล้วหลายคนก็ให้ความสนใจในการวิเคราะห์ในสิ่งที่ผมคุยกับ Yamaha ไปนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นำข้อมูลนำอะไรต่างๆมาแลกเปลี่ยนกันบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการรับชมรับฟังเพราะว่ามันก็เป็นเพียงบทวิเคราะห์ที่ผมเนี่ยมีข้อมูลในมือแล้วผมก็เอาสิ่งนั้นมาประกอบมาเรียบเรียงให้มันเป็นความน่าจะเป็นนะครับถามว่าผมไป รู้ผมไปมีประสบการณ์อยู่ในพิษผมไม่รู้จักคนนั้นคนนี้หรือเปล่าผมไม่รู้จักหรอกครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุยให้ฟังก็ว่ากันตามเหตุตามผลที่ข้อมูลเรามีในมือ มีข้อมูลมากที่สุดเราก็อาจจะคำนวณได้พอใกล้เคียงบ้างแต่บางทีบางครั้งข้อมูลมันไม่ได้อาจจะเยอะแล้วประกอบกับสิ่งที่ผมบอกไปแล้วไงว่า มันสวิงกันไม่มีใครที่ฟอร์มดีผมย้ำนะครับไม่มีใครที่ฟอร์มดีฟอร์ม มั่นคงเลยนะครับมีแต่ทุกคนสวิงกันหมดเลยเนี่ยเลยทำให้ยิ่งคาดการเดาไป คาดเดาได้ยากไปหน่อยบางครั้งคาดการได้ถูกได้แม่นยำบางครั้งก็พูดไม่ถูกเลยบางครั้งพูดถูกใจคนนี้แต่ไม่ถูกใจอีกคนนึง นี่ก็คือมันเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้รับทราบรับฟังนะครับว่าการคิดการวิเคราะห์มันก็เป็นการคาดเดาด้วยข้อมูลที่เรามีในมืออย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าบอกอะไรไปปุ๊บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทั้งหมดนะฮะโอเคนะครับมีอะไรมาเพิ่มมาเสริมกันได้สำหรับ เอฟ ซี สำหรับสาวกของนักแข่งชื่อดัง ห้า คน หก คนที่อยู่ในรายชื่อต้นๆแล้วก็บางคนก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อยู่อยากจะเพิ่มจะเสริมอะไรว่ากันเต็มที่ได้ในเม้นต์ลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีทุกคนครับ